วางแผนกันก่อนไหมหรือยังไง เอาแล้วนะ
รถสัญญาเสร็จยัง
ยังเดี๋ยวโทรคุยอยู่เนี่ยไม่มีเวลา
พร้อม
พร้อมเลย
เดินคู่เลยเข้าคู่กันเลยนะครับคู่หนึ่งหน้า โอ้ข้างซ้ายขวาออก นะเป็น step สวย ตกลงเลยจะแยกคู่ไหมหรือยังไงแล้วแต่แผนของท่านทำมา
หยุด นี่ตำรวจ ยกมือขึ้น หยุดนี่ตำรวจยกมือขึ้น
เพื่อนอย่างเต็มเต็มเลย
เห็นเห็นเห็นไหม เสื้อแดง
เสื้อแดงไงยิงข้างนี้ คนเนี้ยตายแล้ว คนหน้าสุดขวามือเนี่ย คนเสื้อแดงเนี่ยยิง
เหรอกระสุนลั่นแล้วใช่ไหม
แทงหลัง
เดี๋ยวเราต้องดูในไอ้วิดีโอก่อนเพราะไม่ได้มอง
คนข้างในอ่ะ
หยุด
วางอาวุธ
เอามาเอาหมดแล้ว
โอเคครับโอเคครับคัดคัดคัด
ครับเจ้านี่เรียบร้อยหมดเลย
มาอยู่อย่างนี้ได้ไง
เห็นไหมท่านวงเฉพาะคนร้ายข้างในนะครับไม่วงรอบหลังเลย
โดนโจรโดนสี่นัด
อะไรโจรก็พีชีพ
ไม่มีใครต้องมองหลังเลยคนนี้มองทางนู้นหมดเลย
ยิงจบข่าว
เวนู้นหมดเลย
นะครับตรงแรก
อ่า
ตายแต่ยิงกันเองแล้ว
ไปปรึกษากันใหม่
โอเคชุดนี้นะครับก็ตายเรียบครับไม่มีการระบาดหลังอีกแล้วนะครับ
โจรก็ตายแก้ปัญหา
โจรก็ตายเหมือนกันแต่เราเราตายก่อน
โจรก็ตาย